เอาล่ะก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้พวกเราก็จะมาเล่น Tower of Hell โดยการไปโปร Tower เราจะมาทดสอบกันว่า อันไหนจะง่ายกว่ากัน นี่นะคะโปร Tower of Hell เราจะเล่นอย่างแรกเลย พวกเราสาธิตมาเนี่ยก็คือโปรมันง่ายกว่านูบนะ ไปเราไปลองกันดีกว่า โดยการเราจะไม่ใช้ชิปล็อกนะคะ ถ้ายากเนี่ย กระโดดอย่างแรกเลยว้ายว้าย ว้ายทำไมผ่านไม่ได้เลยตาแรกเนี่ย เอ้ยว้ายทุกคน หรือว่าเราไม่แม่นวะ ทุกคนไป เราต้องแม่นแม่น แม่นแม่น เออผ่านดีเออเออ แม่ มาช่วยด้วยแม่แม่ไปกินข้าวเร็วเร็ว เร็วสิกระโดดเร็วกระโดดกระโดด แล้วก็ ไปเลี้ยวเร็วตกอย่าตกอย่าตกนะอย่าตก เนี่ย แม่ เออต้องแบบนี้เราต้องเป็นที่หนึ่งดีไม่ใช่คนอื่น เพราะว่าเส้นชัยมันก็มีให้เอาไม่เอา เอาแต่เราให้ขึ้นนะเนาะ นี่คือเราสูงสุดเลยนะตอนนี้เนี่ย ไปทางไหนดีทางนี้ดีกว่า ขวาดีซ้ายร้ายแต่แล้วก็ซ้าย เพราะว่าเราคิดแบบนั้นเองแหละ สำหรับเรานะซ้ายร้ายอ่ะ ทุกคน ว้ายตก โอ้คุณพ่อคุณแม่ ช่วยด้วย โอ้โหยืน วิ่งวิ่งวิ่ง ทุกคน แล้วคนยูเซฟตอนนี้เนี่ยมันมีให้ เล่นเป็นโคลนบ้าแล้ว คน มา ทำไมมันไม่ได้กระโดดเหมือน Tower of เนี่ย of Misery แต่ว่ามันร้ายกันพันสองเลยไป เราไปกันดีกว่ากระโดด ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกลับนะ ทางกิจกรรม เดี๋ยวแจ้งให้ว่ากิจกรรม คืออะไร อยู่ในคลิปอื่นนะเพราะคลิปนี้เราจะมาเล่น Tower of Hell กัน อันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะมันยากอะไรขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยด่านนี้ยาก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 ว้าว ถึงก็ต้องกระโดดว้าย เซ็งเลย ทำไมไม่ เอ้ ทำไมเราไปนูบไหมเราไปนูบดีกว่าทุกคน ทำไมมันยากขนาดนี้ของโปของโปแท้ๆแล้วนะ โอ้โห มองก็รู้แล้วว่าง่ายอะ เอ๊ะแต่ยากมีความยากนิดนะ นั่นไง นั่นไง ตกตั้งแต่แรกเลย ตกตั้งแต่แรกเลยหรือว่าเราเป็นน้องบองเนี่ย ทุกคนมากระโดด ไปไปไป แม่ขอโทษที่มีเสียงใน การนู้นะ ที่มีการทำงานอะพอดีเรามาอยู่ที่ร้านครับ มากระโดดสเต็กกันต่อสเต็กกัน ต้องบ้านนี่นะ เข้าใจไหม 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 เข้าใจไหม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  มันก็ต้องแบบนี้เลยลูกพ่อ ไว้ ไว้ไว้ไว้ กลัวมากกลัว กลัว ไว้ อ้าว อาจารย์ไว้ ว้าย อุตส่าห์กระโดดได้ ไปโปรใหม่ดีกว่า ทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณแปดนาทีห้าสิบห้าวินะ ถ้าทุกคนลองดูเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นแปดนาทีห้าสิบห้าวิ ไป ไปดูกันต่อ นี่ก็คือการกระโดดที่แท้จริงเว้ยยากยากเฮ้ย ว้ายว้าย เออเออ จะพูดไงดีนะ คนห้าสี่ห้า สิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด เก้าแปดเจ็ดหกเก้า จะบ้าได้ไหมไม่ไม่มีทางถึงเส้นชัยหรอก โอ้ใครพูดเนี่ย ไป ไปกัน ก็คือ ไปของนูบกันทุกคน นูบง่ายหรือยากเนี่ย โคตร ยืนขึ้นมาก็รู้แล้วว่าง่ายหรือยากเนี่ย นี่นะไทยคุณพี่เขาก็ลบกันแล้วลบคลิปเราก็เลยอดถ่ายนะคะขอโทษด้วย เพราะท่านผู้ชมจะไม่รู้อะ พอดีพ่อมาเดี๋ยวเขาลบคลิปนะคะตั้งแต่ที่เป็นโทรศัพท์แล้ว โอ้ เกือบได้ เฮ้ย ดูเขาทำอะไรเนี่ยโอ้ปีนบันไดตรงนี้ก็ได้ เออเจ๋งนี่ไอ้อาเพื่อน เจ๋งนะ อ้าวแล้วเพื่อนปีนขึ้นไปไงเนี่ย เอ้า เอ้าเอ้า อ้าว อ๋อ ต้องเป็นตรงนั้น ต้องกดโดด กดโดด กดโดด แม่ แม่ วะ ไม่ ไม่ไงผมจะขึ้นได้สักที ไป กัน ทำไมยากจัง ทุกคน คนทุกคน มันยากชะมัดเลยว่ะ ทุกคน ทุกคนพอมีวิธีไหม ฮะ คน ทุกคนมีวิธีในการขึ้นไหม คนบอกเราด้วยนะใน Messenger เพราะเราคอมเมนต์ไม่เป็น พออ่านคอมเมนต์แล้วเราไม่รู้จะกดถูกใจไงนะครับ ไม่ใช่ มันเราจะปิดนู้นนะคะ เย้ปีนได้สักที เออเปลี่ยนคงดีกว่ามั้ง คลิปนี้ ก็ใกล้จะจบแล้วนะ ถ้าโปรทาวเวอร์อือหือ เป็นไงบ้าง โอ้โห ง่ายอะไรขนาดนี้ ทุกคน เราจะหัวร้อนไหมเนี่ย อู้ ไม่ได้เออไม่ไม่ไม่เออ ทุกคนเกือบขำแล้ว โอ้ยทุกคน มันขึ้นอะไรยากขนาดนี้เนี่ย ทุกคน ขึ้นอะไรยากขนาดนี้ คน ทุกคน นี่นะครับก็คือแบบ ยากมากด่านออบบี้ที่ยาก What เรากดโดดไปทางนู้นเฉย มาขึ้นไปกัน ก็แต่ก็แต่ไปแต่ ใช่ไหม เออ เราว่ามันยากเกินไปแล้วนะ ไป ทุกคน โอ้ น้องทาว่า แกจะช่วยพวกเราได้ไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครสนใจขอเป็นเพื่อนใน Roblox เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาคลิป เก่าเนี่ยเนาะเออหรือไม่ก็คลิปนี้บ๊ายบายชื่อ Roblox อยู่ใต้คลิปนะ